โอเคนะครับสอนวิธีการเล่นเกมนะครับได้รับเงินเข้า True Money Wallet เนาะซึ่งการเล่นของแอปนี้นะครับก็จะเป็นการที่เราเลื่อนหน้าจอซ้ายขวานะครับยิงศัตรูประมาณนี้เลยเนาะซึ่งการเล่นแต่ละรอบนะจะได้รับอย่างต่ำนะก็คือ สามพัน เหรียญนะครับซึ่ง สามพัน เหรียญตีเป็นเงินก็คือประมาณ สี่ บาทนะครับตัวนี้สามารถเล่นได้รับได้จริงๆเนาะสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับสนใจอยากจะสร้างรายได้นะครับเข้า True Money Wallet แอปนี้ผมก็แนะนำแล้วใครที่ดูคลิปนี้สามารถดาวน์โหลดแอปได้ตามผมเลยนะครับ ซึ่งสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับก็จะมีคำว่าลิงก์ดาวน์โหลดเนาะกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับหลังจากคลิกเข้ามาก็มากดติดตั้งในขณะนี้เนาะ หลังจากที่กดไปนะครับก็มาติดตั้งทั้งสองตัวแอปอะไรให้เรียบร้อยนะครับแอปนี้มาแรงมากๆเลยเนาะก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับติดตั้งเสร็จกดเปิดได้เลยนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆกดเปิดเข้ามานะสำหรับใครที่ยังไม่ทำการเลือกลงทะเบียนนะครับสามารถเลือกลงทะเบียนด้วย Facebook หรือว่า Google ให้เรียบร้อยเนาะ หลังจากที่เลือกลงทะเบียนเสร็จนะครับมันก็จะขึ้นหน้าต่างหน้าแรกประมาณนี้นะวิธีการรับเงินนะครับสามสิบ บาทฟรีๆเรากดเข้าไปตรงรูปคนมุมบนขวาเนาะ กดเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่รหัสเชิญที่อยู่ใต้คลิปหรือว่าอยู่ข้างหน้าจอนี้ได้เลยนะครับซึ่งการที่เราใส่จะได้รับเงินฟรีด้วยนะครับก็คือ สามสิบ บาท ซึ่งเงินตัวนี้สามารถ ทำยังไงแล้วก็ถอนยังไงแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปนี้นะก็คือก่อนอื่นเนาะก็แนะนำให้ดูคลิปนี้ให้จบเลยนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเนาะซึ่งตอนเนี้ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่า ตอนเนี้ยผม เงินต้นเนี่ยที่ผมถอนออกไปก็คือ หนึ่งพันหกร้อย บาทเนี่ย เราจะทำไงนะถึงจะถอนเงินตัวนี้ได้นะครับซึ่งต้องบอกนะว่ามันมีสามยอดนะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเข้าใจแบบละเอียดเลยนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ อ่ะซึ่งนะครับในส่วนของใครที่อยากจะถอนแบงค์แดงเนาะตัวนี้แนะนำให้ดูนะเพราะว่าตัวนี้ผมแคปหน้าจอมาให้แล้วนะก็คือ ตอนแรกนะเพื่อนๆจะสังเกตนะว่ามันจะมียอด สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ เก้าร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อย บาทเนาะซึ่งผมก็ลองกดยอดสูงสุดนะก็คือ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะดูซิว่ามันจะถอนได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมาอัปเดตกันใครที่อยากจะติดตามนะก็แนะนำให้กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะเวลาที่ผมอัพคลิปในสองการแจ้งเตือนเนี่ยจะได้กดเข้ามาดูเป็นคนแรกๆนะครับอ่ะต้องบอกก่อนนะว่ามันมีสามยอดนะ ใครที่เคยทำผ่านนะในส่วน สี่ร้อยแปดสิบ เนี่ย ก็ ทำไม่ง่ายเนาะในส่วนของเอ่อ สี่ร้อยแปดสิบ นี้เนาะส่วน เก้าร้อยเจ็ดสิบ นะตัวนี้ผมไม่เคยทำมาก่อนเนาะ ก็คือจะลองทำ หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยดูซิว่ามันจะทำได้หรือเปล่า ซึ่งผมก็ลองเลือก ซึ่งผมก็ลองเลือกไปนะก็คือ หนึ่งพันหกร้อย บาทเนาะในส่วนของที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเลือกนะ อ่ะเดี๋ยวผมเข้ามาในแอปนะครับนี่ ถ้าเราเลือกนะครับมันก็จะเป็นคูณสองให้อัตโนมัติเนาะ ก็จะเป็นเงิน สามพันสองร้อย บาทนะครับหากทำภารกิจครบ ซึ่งตอนนี้ผมทำไปประมาณสามครั้งแล้วเนาะ ซึ่งเหลืออีกสิบสองครั้งเนี่ยถ้าทำได้วันละสามครั้งเนี่ยก็ ประมาณอ่าสาม สี่ สิบสองประมาณอีกสี่วันนะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าอีกสี่วันเนี่ยจะสามารถถอนได้หรือเปล่า หรือว่ายังไงนะ เพราะว่าในส่วนของตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะทำยากนะ เพราะว่าใครที่เป็นสายชวนเพื่อนเนี่ยมันต้องชวนเยอะมากๆเนาะถึงจะสามารถถอนได้ แล้วก็ในส่วนของการประจำวันเนี่ย ใครที่ทำนะตัวเนี้ยมันก็จะเพิ่มในส่วนของเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันเพิ่มน้อยเนาะก็คือประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เป็นจำนวนครั้งเหมือนกันนะแต่ว่าอาจจะเพิ่มน้อยกว่านั่นเองเนาะ ก็ตอนนี้ผ่านมา หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับก็เหลืออีก สิบสอง ครั้งก็อีกเยอะนะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันจะถอนได้หรือเปล่า ส่วนใครที่อยากจะลองเนี่ยผมแนะนำให้ลองยอดน้อยๆนะก็คือ สี่ร้อยแปดสิบ นะ เก้าร้อยเจ็ดสิบ อะไรประมาณนี้นะ ส่วน หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยไม่แนะนำนะ เพราะว่ามันทำยากนะ เดี๋ยวรอดูนะครับอีก สี่ วันจะยังไง แต่ก็การอัปเดตเนี่ยมีประมาณนี้นะครับเป็นของ เอ ที เอ็ม ก็เหมือนเดิมนะก็คือการทายเลขนะ เดี๋ยวไว้ช่องหนึ่งนะหากเรามีเงินใน เอ ที เอ็ม เยอะ ก็สามารถถอนออกได้เยอะเนาะอ่ะโอเค ในส่วนการงานหลักๆประมาณนี้ ส่วนอ่า อ่าในส่วนของรายละเอียดนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
ฉันเห็นได้เลยนะนี่ตอนนี้ผมมีอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญนะตีเป็นเงินประมาณ สิบแปด บาทเนาะเราสามารถกดแลกเปลี่ยนนะครับตัวนี้มันจะได้เงินทันทีเลยเนาะแล้วนะครับตรงเงินสีฟ้าก็จะมารวมกับ เอ ที เอ็ม ที่เรามีเนาะตรง เอ ที เอ็ม ตัวนี้แหละนะครับสำคัญมากๆสำหรับใครที่อ่าเป็นสายชวนเพื่อนนะชวนไปเรื่อยนะครับแล้วมันเหลือเลขหนึ่งนะเราเนี่ยเราเก็บสะสมเล่นเกมไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้มันไม่มีจำกัดเนาะก็คือหากเราหาได้วันละหนึ่งล้านเหรียญหรือว่า วันละเอ่อสองร้อยเหรียญอะไรประมาณนี้ก็คือสามารถถอนได้เลยนะครับก็คือเป็นเงินไม่จำกัดเลยเนาะหากเราหาได้เยอะสามารถถอนเงินได้เยอะแล้วไม่ว่าจะเงินหลักเท่าไหร่นะครับมันสามารถถอนได้หมดเนาะมันก็จะถอนจำนวนทั้งหมดนะครับที่เรามีใน เอ ที เอ็ม เนาะก็ประมาณนี้นะครับก็แนะนำให้เล่นไปเลเวลสูงเพราะว่าการในส่วนของการที่เราได้รับเหรียญมานะครับตัวเนี้ยมันก็ยังไม่เปิดให้เราเนาะในส่วนของการแลกนะเราต้องเล่นไปนะครับก็คือให้มันถึงเลเวลยี่สิบแล้วก็เลเวลสิบนะครับถึงจะสามารถแลกเปลี่ยนจากเหรียญนะเป็นเงินเข้า True Money Wallet ได้นะครับเราก็เล่นไปเรื่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาอัปเกรดตัวนี้ให้มันเป็น max เนาะหากมันเป็น max แล้วเราก็มาลุยได้เลยนะครับใช้ระยะเวลาไม่นานนะประมาณยี่สิบ นะเลเวลยี่สิบหรือว่าเลเวลสิบห้านะก็สามารถถอนได้แล้วเนาะตรงนี้ก็แนะนำให้ดูโฆษณาทุกครั้งนะตรงคูณห้าจะ ไม่มีปัญหาในส่วนการถอนเงินทีหลังเนาะก็จะประมาณนี้ เนี่ยเราก็เล่นไปเรื่อยนะก็คือเล่นเป็นเพลินได้หากเราไม่ดูโฆษณาเราก็รับแค่หกร้อยเหรียญหกร้อยเหรียญนะครับก็คือเล่นไปประมาณ ตาละประมาณห้าบาทนะครับถ้าตกเฉลี่ยหรือว่าตีประมาณเนาะก็ประมาณนี้เนาะ ก็ใครที่เล่นไป อ่า ใครที่เล่นอยู่เนาะตัวนี้ก็แนะนำเลยนะครับ มันยังถอนได้เล่นได้ปกตินะในสองการอัปเดตล่าสุดเนี่ยก็คือเขาอัปเดตในสองระบบการถอนเงินเนาะก็คือจะถอนเร็วขึ้นนะครับแล้วก็จ่ายได้จริงนะสำหรับใครที่เป็นสายฟรีเนาะ ตอนนี้สามารถทำได้จริงๆนะในส่วนของทำรายได้นะครับเข้า True Money Wallet นะ อ่ะก็จะประมาณนี้ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ยังไม่ทำการเล่นก็คลิกลิงก์ใต้คลิปมาร่วมเล่นร่วมดาวน์โหลดได้ การเล่นการทำงานหลักๆ มีประมาณนี้จริงๆแล้วในสองแอปนี้ก็คือเล่นเก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับสนใจอยากจะเล่นก็รีบคลิกลิงก์ใต้คลิปมาร่วมเล่นกันได้สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับมาอัปเดตในสองวันนี้ก็ยังจ่ายถอนได้ปกติเนาะก็นี่เล่นผ่านผมแนะนำให้ดูโฆษณาทุกครั้งนะครับตรงคูณห้านะเพราะว่าจะไม่มีปัญหาในสองการถอนเงินในภายหลังนะเพราะว่าเราจะได้รับเหรียญเยอะขึ้นนั่นเองนะครับก็คือ สามพัน เหรียญนะครับตีเป็นเงินก็ประมาณเกือบสิบ บาทเนาะก็ประมาณนี้แล้วก็จะได้รับเงินอีก สาม บาททุกครั้งเลยนะที่เล่นนะครับก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของแอปนี้หลักๆ ก็จะเป็นการที่เราเล่นเกมนะใครที่เป็นสายชวนเพื่อนนะอยากจะฝากรหัสเชิญนะตรงนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแลกเปลี่ยนกันได้นะของผมก็จะเป็น หกแปดหนึ่งสี่ศูนย์สี่สี่แปดนะก็ฝากไว้ด้วยการที่เราชวนเพื่อนจะได้รับในส่วนของเงิน หรือว่าค่าคอมมิชชั่นจากเพื่อนด้วยหากเพื่อนทำธุรกิจครบนะครับก็จะประมาณนี้แนะนำให้มาเล่นเองดีกว่านะก็ประมาณนี้ใครที่ดูคลิปนี้ก็รีบเข้ามาเล่นกันเลยนะครับ